สวัสดีฮะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาให้ดูถึงผลลัพธ์ถึงการทำกำแพงที่ทำจากต้นแก้วนะฮะ นี่ สูงเกือบเท่าบ้านชั้นหนึ่งละ มีความหนาแน่นบังสายตาได้ดี และยังออกดอกสวยงาม ให้ทั้งกลิ่นและความสวยงามในบริเวณว่าบ้านได้อีกด้วย นี่ หอมกรุ่นเชียว และเขาก็จะออกดอกปีละหลายครั้งด้วยนะ ไม่ใช่แค่ ครั้งสองครั้ง มีประโยชน์มาก นี่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ จะเอาแบบบ้าง ลองทำดูนะฮะ เพราะไม่เห็นมีใครแนะนำเป็นต้นแก้วบ้างเลย เลยคลิปนี้อยากจะให้เห็น แต่ว่าเราก็ต้องมีการตกแต่งกันบ้างอะนะ ตัดเล็มก็เพลินๆดี ลองทำดูนะฮะ สวัสดีครับ